วันคริสต์มาสนี้เราจะมีสายคล้องแมสสวยงามสีเขียวแดง เข้ากับเทศกาลของเราแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ติดตามช่องของมิกิได้นะคะ ค่ะนำไหมพรมสีคริสต์มาสเลยนะคะ สีแดงนะคะ เราจะมี2สีคือแดงกับเขียว ขึ้นต้นชิ้นงานเลยนะคะ เราจะทำวงกลมวงแรก โดยการถักโซ่ ทั้งหมด15โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ15โซ่ แล้วก็จับ งานมาเป็นแบบนี้นะคะ เลื่อนห่วงเข้ากับโซ่แรกที่เราได้ทำไว้ ค่ะการเลื่อนห่วงก็ทำแบบนี้นะคะแทง ลงไป ดึงด้ายลอดออกมาเลยนะคะ นี่คือการเลื่อนห่วงก็ได้เป็นวงกลม แบบนี้ แล้วเราก็ขึ้นต้น โซ่3 1 2 3นะเราก็จะถักพันหนึ่งครั้งกวักลงไปในช่องนี้นะคะ30หลัก พันได้ ดึงด้ายออกมานะคะ ลอด2ห่วง ลอด2ห่วงอันนี้ก็คือ1หลักแล้วนะคะ ก็ถักต่อไป อีกนะคะจนครบ30หลัก 2 3 4 5เราอย่าดึงด้ายสูงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่แน่น6
7 8 9
10นะคะแล้วก็ถักต่อไปนะคะจนถึง30หลัก29 30นะคะหลักสุดท้าย นี้30นะคะแล้วก็ดึงด้ายยาวมานิดนึงนะคะ ตัดไหมออกเลยนะคะตัดไหมออก แล้วก็ดึงไหมออกอย่างนี้นะคะลอดออกมา นำเข็มที่จะใช้ซ่อนไหมนะคะ นี้เราก็จะจับ ด้านนี้นะคะ อันนี้โซ่หลัก3หลักแรกนะคะเราก็ แทงเข็มลงไปในอันหลักถัดไปนี้นะคะ แล้วเราก็ ย้อนกลับมาตรงหลักเดิมของเรานะคะหลักสุดท้ายก็คือหลักนี้นะคะแล้วเราดึงด้ายให้แน่นนิดนึง ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าชนกันสวยเลยนะคะลายจะสวย เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาล็อก ด้ายทางด้านหลังอันนี้นะคะ กันหลุด ปมเราก็จะไม่เห็นแล้วเพราะเราเดี๋ยวเราซ่อนลงไปเลยค่ะซ่อน วงกลมจะทำแบบนี้นะคะแต่ว่าวงต่อไปเราจะซ้อนสอดเข้าไปในช่องตรงกลาง นี่ก็คือวงกลมวงแรกของเรานะคะสวยงามเลย เราก็เริ่มทำวงที่2นะคะใช้ไหมสีเขียวนะคะ สีเขียวอันนี้ขอขยับไปนิดนึง ใช้ไหมพรมสีเขียว ขึ้นต้นเหมือนกันคือโซ่15โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ15โซ่ก็ดึงได้ออกมานิดนึงนะคะเพื่อที่จะกันหลุด แล้วเราก็นำวงกลมวงแรกมานะคะ สอดชายด้ายของโซ่เข้าไป แบบนี้นะคะ จับโซ่อย่าให้ปลิ้นนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไปกับโซ่แรก ค่ะดึงคล้องด้ายลอดออกมาเลยนะคะ นี่ก็ได้วงคล้องลงไปเป็น วงกลมวงที่2นะคะวงแหวนวงที่2แล้วเราถักเหมือนเดิมเลยนะคะขึ้นต้นโซ่3พัน1ครั้งควักลงไปในช่องนี้จับ เส้นนี้เข้าไปซ่อนไหมเลยนะคะ ทำทั้งหมด30หลัก1 2 3 4ค่ะเราก็เห็นว่าเราก็ถักลงไปในช่องแบบนี้เลยนะคะ5
6 7 8 9 10
นะคะเราก็ถักแล้วเราก็จะหมุนงานไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่เราก็ถักต่อเลยนะคะ 11 28 29 30 30แล้วนะคะ ดึงด้ายออกเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม นี่นะคะ ตรงนี้ นะคะแล้วก็จะเห็นว่าสวยงามทีเดียวนะคะ นี่วงกลมวงที่2คล้องเข้ากับวงกลมวงแรกซ่อนไหมต่อไปนะคะ การหลุดแล้วก็ได้วงกลม2วงที่คล้องกันนะคะสีเขียวกับสีแดง วงถัดไปก็จะถักเหมือนเดิมนะคะคล้องเข้าไปเป็นสีแดงนะคะเราจะใช้สลับกัน นะคะ วงต่อไปนะคะเป็นสีแดงโซ่15แล้วนะคะ แล้วเราก็จะคล้องเข้าไปกับวงสีเขียวนี้นะคะคราวนี้เวลาทำเนี่ยเราก็จะต้องจับ เอาด้านหลังนี่คือด้านหน้านะคะนี่ด้านหลังด้านหลังไว้ด้านบนนะคะ แล้วคล้อง เข้าไป เพื่อที่เวลาถักแล้วเนี่ย ด้านหน้าก็จะหันเหมือนสีแดงวงแรกนะคะ เลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรก นะคะถักต่อไปเลยนะคะ เวลาถักแล้วก็จะเห็นว่า เขาจะหันหน้าเข้ากันกับสีแดงนี้ โซ่3 30หลักลงไปในช่องวงกลมนะคะ พันหนึ่งครั้งควักหรือพอหนึ่งคอ หรือสัญลักษณ์ ทั่วๆไปของญี่ปุ่นก็จะใช้ F นะคะเดี๋ยว10หลักเราจะหยุดให้ดูตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาเรายกขึ้นมา ด้านนี้คือด้านหน้า สีแดงก็คือด้านหน้านะคะเขาจะอยู่แนวเดียวกันก็คือด้านหน้ากับด้านหน้านะคะดังนั้นเวลาที่เราคล้องเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่าต้องหันหน้าไปทางเดียวกันนะคะ แล้วถักต่อไปเลยนะคะ นี่ก็ได้3วงแล้วนะคะ เป็นแดงเขียวแดง วงต่อไปก็จะเป็นเขียวนะคะ ถักเหมือนกันนะคะ แล้วก็แดงสลับกันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ความยาว ของตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ห้อยอยู่ข้างๆแมส ซึ่งแล้วแต่ว่าจะชอบยาวแค่ไหนนะคะ ตรงนี้ได้4วงแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าหันหน้าไปทางเดียวกัน สีเขียวก็หันหน้าทางเดียวกันนะคะ คราวนี้วงที่5ก็จะเป็นสีแดง ก็ถักโซ่มา15โซ่นะคะ ก็จับคล้องเข้าไปใต้สีเขียว แต่ว่าคราวนี้เราจะต้องดูว่าเวลาเราถักแล้วเนี่ยจะต้องหันหน้าออกมาทางฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เราจะสอดเข้าด้านนี้แทนนะคะ นี่ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง คือวิธีการดูก็คือดูว่าเมื่อเราถักแล้วเนี่ย เขาจะหันหน้าไปทางเดียวกันไหม ในสีเดียวกันต้องควรจะหันหน้าไปทางเดียวกัน งานก็จะสวยนะคะ ก็เลื่อนห่วงเข้ากับโซ่แรก คล้องด้ายลอดออกมานะคะ โซ่3แล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะ30หลัก พันหนึ่งครั้งควัก30หลัก 1ถักครบ30หลักแล้วนะคะ พันหนึ่งครั้งควัก เราจะไม่ตัดไหมนะคะ เพราะว่าเราจะถัก หูเพื่อที่จะคล้องเข้ากับ ตัวล็อกตัวนี้นะคะ แล้วก็จะถักโซ่ไปเลย อันนี้ก็เลื่อนห่วงเข้ากับ หลักแรกก่อนนะคะ เลื่อนห่วงออกมานะคะ แล้วก็ ถักโซ่10โซ่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลักนี้นะคะที่เราขึ้นต้น แล้วก็เลื่อนห่วงออกมานะคะ ตรงนี้เราก็ เหลือชายไหมไว้ แล้วก็ตัดไหมออก ค่ะ รูดด้ายออกมานะคะ แล้วก็เย็บซ่อน มัดปมกันหลุด มัดปมกันหลุดแล้วก็เย็บซ่อนเข้าไปนะคะ ก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะถักแบบนี้อีกเส้นหนึ่ง ก็ได้แล้วนะคะ มีสองข้างที่จะห้อยข้างๆหน้ากากอนามัยของเรานะคะ ส่วนตรงนี้เราจะทำเป็นสาย ธรรมดาจะไม่ได้ทำห่วงแบบนี้นะคะ เพราะว่านี่ก็จะใหญ่เกินไปที่เราจะใส่เป็นสายคล้องแมสทั้งอัน แต่ถ้าใครจะทำเป็นสร้อยคอก็ทำได้เลยนะคะ แล้วถักโซ่3นะคะ พัน1ครั้งแทงลงไปช่องเดิม1ครั้ง2ครั้งนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงออกมา นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ1 2 3ช่องนี้1 2นะคะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็น2ครั้ง1 2 3พัน1ครั้งแทงลงไปช่องนี้ นี่นะคะช่องนี้2ครั้งนะคะ1และ2ลดห่วงออกมา1เหลือ2ห่วงแล้วก็พันออกนะคะก็จะเป็น ลายแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็คือ3ประมาณ3นิ้วนะคะ ประมาณ3นิ้วเศษๆแล้วก็มาต่อเข้ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือฝั่งนี้นะคะ งานของเราก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคริสต์มาสนี้เราก็จะมีสายคล้องแมสเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะคะใส่อวดเพื่อนนะคะหรือจะถักให้คนที่เรารักก็ได้นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็รับชมช่องของมิกินะคะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ